จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญศาสนิกชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคล ทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธาตุดอยกองมู วัดจองกลาง และวัดป่าถ้ำวัว ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดใกล้บ้าน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้พุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระรักษาศีล เจริญจิตภาวนา ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พาครอบครัวเข้าวัดในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมุ่งเน้นในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย และเพื่อรักษาวัฒนธรรม ประเพณี ในมิติศาสนา ไว้เป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่สังคมไทย ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ